สวัสดีครับ อยู่กับผมช่องบ่าวแหวงชาแนลนะครับ วันนี้พามาดูรถตู้ที่สวยครับ แต่ง VIP ของสวยงามนะครับ อีกหนึ่งคัน นี่ครับ ภายใน มีบันไดไฟด้วยนะครับ บันไดไฟ ภายในก็จะประมาณนี้นะครับ ภายใน ภายในของเรานะครับ จะอยู่ประมาณนี้ ดูความสวยงามนะครับ หน้ารถ หน้าครับ เป็นลายไม้ วันนี้จะมาช่วงมืดๆหน่อยนะครับ ช่วงมืดๆหน่อย ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เราจะพามาดูที่หลังรถนะครับ บรรยากาศมืดๆนะครับ หลังรถก็จะประมาณนี้ จะเป็นเบาะสามแถวนะครับ เป็นเบาะสามแถว VIP นั่งสบายนะครับ ข้างหลังก็วางของได้ เผื่อใครสนใจนะครับ รถตู้นะครับ ราคากันเองนะครับ ราคาคิดกันเอง ถ้าอยากได้รถตู้นะครับ วิ่ง โทรได้นะครับ ครับ ประมาณนี้ ก็ขอฝากไว้อีกคันนะครับ กับเจ้าโม่งนะครับ คอมพิวเตอร์ คันหนึ่งนะครับ ฝากไว้ด้วย ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ทีมงานนะครับ บ่าวแหวงชาแนลนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ FC ที่ชมช่อง YouTube ของบ่าวแหวงชาแนล ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหน่อยนะครับ ก็ฝากไว้เพียงที่เท่านี้ก่อนนะครับ แล้วมีอะไรเดี๋ยวผมมาอัพลงใหม่อีกครั้งนะครับ ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ